สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง พจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับ หรือวัดบ้านแหลมนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มากราบหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็ จะ พาทุกคนนะครับ เช็คราคาวัตถุมงคล ของหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดบ้านแหลมนะครับ หรือวัดเพชรสมุทร ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอ่า เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ หลวงพ่อบ้านแหลมกันครับ อยู่ด้านในนะครับ จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก็ด้านนี้เลยนะครับ วันนี้คนก็เยอะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ หลวงพ่อภายใน ครับ ปิดทองด้านนอกนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็ ปิดทองด้านนอกได้เลยนะครับ ครับ คาถาบูชาหลวงพ่อ บ้านแหลมครับ ครับทุกคนครับเข้ามาด้านในนี้เลยครับ จะพาทุกคนนะครับไปกราบหลวงพ่อ บ้านแหลมด้านในนี้เลยนะครับ นะครับ สามารถขึ้นไปปิดทองด้านบนเลยนะครับขึ้นได้เลยนะครับนี่ครับแต่ต้องระวังหน่อยนะครับ ว่าบันไดจะชันมากเลยครับ ครับ นำแผ่นทองนะครับที่นำมาครับมาปิดทอง องค์หลวงพ่อบ้านแหลมได้ด้านด้านบนได้เลยนะครับ ครับ ครับตรงครับ มีคนเยอะครับ ไปครับไปกันต่อครับเดี๋ยวไปชมวัตถุมงคลกันครับ ครับทุกคนครับตรงนี้ก็คือ จุด รับแลกเงินแล้วก็ จะมีวัตถุมงคลด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ราคา โอ้ ครับด้านในองค์ใหญ่เลยครับ องค์เล็ก พันหก สองพันสอง สามพัน แล้วก็พันเก้าครับ นี่ครับสองพันแปดก็มี สามพันแปด ด้านในครับด้านใน สองพันห้า สามพันแปด องค์ใหญ่ด้านในนี่ก็ห้าพันหนึ่งครับ เป็น นี่ครับห้าพันหนึ่ง พระบูชาของ หลวงพ่อบ้านแหลมครับนี่ครับ นี่ก็หนึ่งพันครับนี่ครับ หนึ่งพัน ส่วนด้านใน ร้อยห้าสิบครับนี่ครับร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ตามเนื้อครับเนื้อเงิน ก็สองพันห้า ตรงนี้ จะสะท้อน เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ห้าร้อยครับนี่ครับ ห้าร้อย ก็จะสะท้อนแสงครับนี่ครับ ด้านนี้ก็สองร้อยนี่ครับ นี่ก็สองร้อยสองร้อยนี่จะเป็นอ่า เป็นพระผงครับพระผง แล้วก็สี่ร้อยครับนี่ครับ นี่ก็สองร้อยครับ เป็นเหรียญ มีรูป ร้อยองค์ครับ <coughs> ร้อยองค์ ร้อยแปดสิบ <coughs> ร้อยหกสิบครับ ด้านใน นี่ครับ เยอะครับสองร้อย ครับมีมากมายหลายรุ่นเลยนะครับทุกคนครับ เราจะบอกไม่ครบทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่าอยู่ด้านในก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดครับตัวหนังสือก็จะไม่ชัด ราคาก็มี สามร้อย สองร้อย นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็เจ็ดร้อยครับพร้อมกรอบ นี่ครับตั้งหน้ารถก็มีนะครับสามร้อยครับ หลวงพ่อบ้านแหลม แปดสิบบาทก็มีนะครับนี่ครับแปดสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ ด้านใน นี่ครับ แปดสิบบาทก็มีนะครับเป็นเหรียญ ห้าสิบบาทก็มีครับห้าสิบบาท เหรียญเล็กๆครับ ส่วนตรงนี้ก็พร้อมกรอบนะครับ ห้าพันสอง นี่ครับ หลวงพ่อบ้านแหลมครับ ด้านในก็ สามพันสองครับครับ สามพันสอง ห้าพันสอง ด้านในนู่นเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็เป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญ เหรียญรูปไข่ หลวงพ่อบ้านแหลม โอ้ มีหลายราคานะครับทุกคนครับ สองร้อยแล้วก็สามร้อยนี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นสามร้อย นี่ครับ ตรงนี้ก็ เป็นเหรียญเหมือนกันครับ ของหลวงพ่อบ้านแหลม สองร้อยสามสิบ แล้วก็สองร้อยยี่สิบก็มีนะครับ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยสามสิบ ร้อยแปดสิบก็มีนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบครับ โซนนี้นะครับ ก็จะมีมากมายหลายราคาให้เลือกครับ สามารถมา เช่าบูชาได้ที่วัดได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยบางรุ่นก็ รายละเอียดบางรุ่นผมก็แจ้งได้ไม่ครบทุกรุ่นนะครับ นี่เป็นชุดครับ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ เป็นผ้าผงครับ ด้านในก็สองร้อยนะครับ สองร้อยนี่ครับ เป็นชุดเลยนะครับ นี่ก็หนึ่งพันครับ จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะเป็นห้องกระจกครับ ชุดนี้ก็หนึ่งพันนะครับ อันนี้เนื้อเงินครับ เนื้อเงิน หลวงพ่อบ้านแหลม พิมพ์สาเกย้อนยุค
มันไม่มาอีก
โอ้ เนื้อเงินครับ พันสองร้อยห้าสิบ ด้านใน กิ่งหลวงพ่อบ้านแหลม อืม นี่ครับ เจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อย นี่ครับ
อันนั้น
ตรงนี้เป็นองค์เล็กๆนะครับทุกคนครับ สองร้อยครับ นี่ครับ องค์เล็กๆ นี่ก็สองร้อยห้าสิบครับ
อันนั้น
นี่ก็ราคาสองร้อย เป็นพระผงก็ร้อยห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบ ด้านในก็สองร้อยครับนี่ครับ
อันนี้องค์เล็ก
นี่ก็เป็นเนื้อเงินแน่นอนครับนี่ครับ เนื้อเงินสองพันพันสองห้าสิบ นี่ก็จะเป็นเหรียญ
อันนั้นองค์ใหญ่กว่า
สองร้อยแล้วก็สามร้อยครับ นี่ก็เป็นพระผงครับ
อันนั้นองค์ยาว
สองร้อยห้าสิบ ก็จะสะท้อนตู้นะครับ นี่ครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อบ้านแหลมก็จะมี มากมายหลายรุ่นนะครับ ทุกคนครับ ก็จะ คงจะ บอกรายละเอียดแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นคงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า อยู่ด้านในครับ นี่ผมก็ถ่ายอยู่ข้างนอกครับ เป็นตู้กระจก ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ